เชี่ย พี่ตะกี้มองหน้ากูพี่โอ้น่ากลัวมากเลย
ไหน
มันตะกี้มันยืนอยู่ตรงหน้าเว้ยตะกี้มองเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ต้นไม้สีขาวเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
มันตัดต้นไม้สีขาวเว้ยเจ้าอาจจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
มันหัวเราะกูมันหัวเราะกูสองรอบอะ
มันตลกว่ารู้จักฮีโร่บายป่ะ เจ้าต้นไม้สีขาวไปดู
<laughs> มันจะชวนมันชวน
กูเต้อาจจะไม่
มันชวนกูเสพหรือเปล่า
มันจะมึงเสียบเหรอ
เฮ้ยหัว
มึงหัวเราะจะมึงเสียบ
หัวเราะกูจังเลยมึงชวนกูเสพเลย จอกูเขียวไปรอบนึงแล้วนะ
มันหมายความมันบอกว่ามัน มึงว่ามึง มันบอกว่ากูอ่ะ มันบอกว่ากูเชี่ยอะไรวะกูมีเวลาวิ่ง10 9 8โอเคเฮ้ย7 6 5
สวัสดีครับ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม มันบอกว่าน่ะ4 3 2 1
อ้า <laughs> มันจับกูหมุนติ้วเลยมึงสปินไล่ลาวหม้อมึงเหรอ
อย่าง
เอากูตาย
จริงเล ย
<laughs> มึงจับกูสปินไล่ลาว
คุณกูบอกแล้วคุณมีเวลาวิ่ง5 4กูนับ5แล้วกูเห็นมันแล้วกูก็นับแล้วมันก็โผล่มาเลย สตาร์ทรถสตาร์ทรถ
<laughs> กู กูมันจับกูสปินมันจับกูหมุนสปินไล่ลาว
ใช่มันมามึงว้าเว้ยเชี่ย ทีนี้มันพุ่งมาใช่ไหมจับมึงปุ๊บจับมึงปุ๊บ
อ๋อ มันกลางอาณาเขต
มันจับมึงแล้วเนี่ย
มันกลางอาณาเขตใส่กู
มันจับมือเนี่ยพี่มันจับมือเนี่ย มันจับมือเลยใช่ไหมแล้วมึงก็ว้าหายไปเลยเว้ยมันจับมึงได้เหมือนโกคูอ่ะ
ตึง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 
มึงเคยเห็นโกคูตัวเชื่อสักอย่างไหม ด้วยที่นี่บิวโกคูแน่เลยวันนี้
มึงไปขอพลังโกคูจากกันนั้นกันมาเลยรวบรวมนักกันมาทั้งเจ็ดแล้วก็ไปขอพลังมา
เดี๋ยวก่อนนะพี่ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมมึงดูเขาดิ
ทำไม
นะ ใหญ่ มาก ใหญ่มากเลย มันเป็นรูปทรงขวด
อืม
แต่ว่า กูเห็น เขามองคุณอยู่ใครเขามองเขาใครเขาเป็นใคร เป็นอะไรทำไมเขียนไขหรืออะไร
ทำไมเกิดไก่
โอ้ยกูเขียวกูเขียวโอ้
ลอยลอยลอยอะลอย
ย
อะลอย้
โอ โอ้ยเขียวอ่ะ
ลอยลอย กูขุดทาน
ไก่ไม่มีตา ปกติดีใช่ไหม ไอ้ที่นี่มันทุบประตูแล้ว เงียบ ครับพี่
ไม่ก็จะขุดต่อ
โอ้ยเอามึงกินตรงโกคูใช่ไหม เดี๋ยวเราจับว้าพี่เดี๋ยวเราดูใครจะจับว้า
มันปีนกันไปนะมันกูต่อบล็อกสูงเลยมาเดี๋ยว
ไม่มันมีกาแฟไม่ได้พี่แต่มันวับได้ มันวับไปหามึงได้
อิหมา
มัน
โอ้
ตอนนี้มันตอน
มากานาเกะใส่กู
ไอ้งูร้อง
มากานาเกะใส่กู
จอเขียวอ่ะ
ไม่มันจอฟ้าดำ โอ้จอแดงโอ้แดงโอ้โอ้ โอ้กูคลั่งโอ้
มันชวนมึงเสียมันชวนมึงเสียมันชวนมึงเสีย
โอ้จอแดงโอ้
หลอนยา
โอ้หลอนหลอนโอ
หลอนยาหลอนยาหลอ้นยา
หลอนหลอน หลอน โอ้ จอแดง
มันชวนมึงเสพแน่เลยไอ้ที่เนี่ย มึงเสพไปไหนเหี้ย
ไม่ยามะก็ยาอี
ไม่ยามาก็อีเอ็นน้องเรียกว่าสักอย่าง เรามาทำบ้านอยู่กันดีกว่าบ้านหลังนี้เดี๋ยวบ้านนี้ช่วยได้แน่นอน เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยกูไม่ได้เลยกูไม่ได้เลย ไม่เอากูคิดมาเอาจากหัว ใส่แค่เขาดู
ประมาณ จะไปภูเขามันเยอะจังวะ
พี่ไม่ได้ผมมานี่ผมมาอยู่นี่มาเนี่ยมาหากูมากู นี่นะมึงมาอยู่มึงดูกูนะ
ทำไม
เอามึงดูนี่ จะเห็นฉันไหม เดี๋ยว ถ้ามึงไม่สังเกต เฮ้ยวางผิดดูนี่
เลิกความคิดนั้นนะ
เดินความคิดนะ อันเนี้ยไข่สองข้างเนี่ยคุยยาวขึ้นมา
Can you see me?
เออมันพูดกับกูมันพูดกับกู
Hello?
ฮัลโหล
อุ้ยจอดำจอดำ เว้ยอุ้ยเสือ
Can you find me?
เฮ้ยมันพูดกับกูมันพูดกับกู
Can you find me?
เออ
กันมันพูดกับกูมัน
อะไรวะพี่
I'm here.
กัน I'm here
Behind you, look.
behind to look
Behind you.
behind you
มันบอกว่า มันอยู่ข้างหลังมึงอะ
Behind you.
behind you
I am right behind.
I am right behind you
ฉันอยู่ที่นี่ เอามึงจำสเก็ตกูพ่อ
ไหนวะ
เกี่ยวอะไรกูใช่ มันบอกว่ากูอ่ะ
พูดถึงกูแต่ไปหาน้องกูคืออย่างไว้ไบโพล่า
พี่หาบ้านอยู่พี่โอจอโอ้ โอ้ โอ้
ร้อย
โอ้ เว้ยไม่ได้เสีย ไม่ได้เสีย
อืม
หาบ้านอยู่ด้วย แล้วทำบ้านมันลวกๆด้วย
มาสร้างบ้านสร้างบ้าน ซอมบี้เกิดแล้วมา กันอยู่ไหน มา
ไอ้ยี่กีไอ้กีที่อะไรวะ
เอ้ยทำนี่แหละมาเดี๋ยวทำนี่แหละ
คุณทำเสียงมากเกินไป you so much นี่แหละบ้านเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ย มึงโผล่คุย
ตกใจจริง
ไม่ให้ตกใจผีให้ตกใจซอมบี้
ตอนนี้คือมึงวางตัวค้าพร้อมกูแล้ววางคนละข้างเลยนะ วางตัวค้าพร้อมกูแล้ววางคนละข้าง
ตึงตึง กูเข้าประตูไว้ไหนเอ้านี่ได้แล้ว อืม
ประตูช่วยมึงไม่ได้พี่ประตูช่วยมึงไม่ได้
อย่างน้อยก็มี
ไม่ระวังก็ได้วางกันตัวมีก็ได้แต่มันกันเฮียอะไรไม่ได้
เพื่อสัจจะอารยธรรม <laughs> เพื่อสัจจะอารยธรรม โอ้
วันนี้เราจะในการล่าท้าผี สวัสดีครับคุณแบงค์ สวัสดีคุณอุ้ยจะสแกนของผม
คือเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็ค <laughs> คือเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็ค
ไอ้ดีไว้ละ โอ้ยโอ้ยผีมา
แมงมุม
ผีมุมผี
แมงมุมแมงมุม
บักหัวดอโผล่หัวมามึงจะใส่นะ
บักโกโก้อยู่ใส่
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยก็มันดีครับไม่เคยกลัวครับโอ้ยขิวเตี้ยหิวเตี้ยไม่กลัวครับ
ท้าทาย
โอ้ย
โอ้
ขอโทษครับพี่
โอ้จอดำโอ้โอ้ดำ
ขอโทษครับพี่อ๋อ
<laughs> จอกูดำเลยหน้ามืดตามัว
เซ เซ
<laughs> หน้ามืดตามัว <laughs> กูหน้ามืดตามัวไอ้น้อง
ในเสียงหรือเปล่าหลังคุณเฮ้ยไหนพี่มึงผีแล้วไป
พ่อมึงอะ
ก็มันบอกว่าหลังกูไง
หลัง
หลังกูมีโลบาย
ส่งกูมาอยู่คนเดียวโอ้คลิป <laughs> กูลังโดน creeper ระเบิดเลย
สวัสดีครับสวัสดีที่ไม่ใช่ซอมบี้นะ เอาผีที่ไม่ใช่ซอมบี้อ่ะ
มันมีลูกาจะน้ำตาอยู่ด้วย
ใช่ดูกันดูกัน มันเดินไปแล้วอ๋อไม่ซอมบี้วับได้ ไม่นี่เป็นปกติ
มันแค่บั๊กนะ
ไม่บักหรอกมันโหลดผี แล้วคือไม่ใช่ซอมบี้ที่วับได้กูก็วับได้
ปรับตัว ก๊อปปี้พลัง เหมือนเอาคนสึยูตะ
เฮ้ยพี่วิธีการรอดผีง่ายนะดูนะ
อะไรวะ โอ้ยจอม่วงโอ้ม่วงม่วง โอ้จอม่วง
เอาอย่ามาอย่ามา
<laughs> จอกูม่วงเลย
เฮ้ยน้องใครกลัวน้องใครกลัวน้องทำเสียงได้น้องใครกลัวครับใครกลัวใครกลัวครับมาเลยครับใครกลัวโอ้ยกระจอกกระจอกเอ้ย เมื่อยเหมือนเลยเหมือน Stop noise หยุดทำเสียง อุ้ยคุณกลัวโอ้ยใครกลัวครับ มีไฮอยู่มีไฮอยู่มีที่ระบาย ข้างหลังกู
เหี้ยอะไร
มันบอกว่ามีไฮอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยกูก็เลยเห็นฮีโร่บาย โอ้เขียว
<laughs> รอร้อย
โอ้
เอาร้อย
ไอ้เหี้ยผีโซนเสียไปเหี้ย
You are not alone.
ไอ้นี่ไม่ใช่
You are not alone.
ด้วยกันเรื่องตาเบอร์สปี
ด้วยพลังของกูด้วยพลังของโปรเพลเยอร์แห่งเบสบอล
อาฮีเมียวฮาเฮ
ฝีมือของฉันที่เล่นเบสบอลมานานนะ เฮ้ย stop that
ตาบูสปีด เร็วกว่าแสง
โอ้แล้วก็กระตุกกระตุกกระตุก จำสแกนจะไม่ได้สาม สอง หนึ่ง มา มา
ดูดูดู ตาผีดูนะ นี่
เออมันกรีด อ้า
ตาผี
อ้า
ตาผีเนี่ยมึงดูหน้าบ้านพี่มึงดูหน้าบ้านมี
แน่
นี่ แต่อธิภาพดู
คุย
เมื่อยอ่ะเมื่อยอ่ะ
You are making much noise.
อุ้ยมึงพูดงี้มันไม่โผล่มาต่อยกูตัวตรงกูเลยว่ะ
Out there. เฮ้ยมันหัวเราะแล้วมันหัวเราะแล้วมันหัวเราะแล้ว <laughs> ประตูสองชั้น <laughs> กูตาลายนะกูตาลาย
เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยนี่ โอ้ยลอยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Stop.
โอ้ย
Stop the noise. Stop the noises.
โอ้ยเมามันจะทำมึงสูบมันชวนมึงสูบ พี่เอ้ย
อะไร
เอ้ยบางทีมันว่ามันไม่อยากเอากูก็ได้พี่มึงรอเดินไปข้างนอกดิ บางทีมันไม่เอากูก็ได้มันเอามึงก็ได้มันได้ไม่มีเดียวเลย
ไม่มีอะไรนะ
เนี่ยเห็นไหมอยู่เอามีดอยเดี๋ยวมึงไปมึงไปมึงไปออกไปข้างนอกเลย
โอ้มันเอา skeleton นี่แหละเอากูไอ้สัตว์
โอ้ยที่นี่ เออ ไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอก มึงพูดใครมาวะไอ้สัส มึงใส่มันพร้อมกัน ใส่ยากแต่ว่าไอ้สัส ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกไปออกไปข้างนอกมึงมีเกาะพี่มันมีเกาะมันทำมึงไม่ได้มันมีเกาะพี่มึงมีเกาะมึงทำอะไรมึงไม่ได้หรอ
ฮัลโหลเอ้ยก้อนเมฆสีแดง
เออเดี๋ยวกูช่วย โอ้เดี๋ยวกูสวดเดี๋ยวกูสวดเดี๋ยวกูสวดอันเชิญโอ้มาข้างล่างมาข้างล่างไอ้เนี่ย
อืม
มาข้างล่างมาข้างล่างมาแล้วมาข้างล่าง โอ้
มึงดูกูใส่มึงดูกูใส่มึงดู
อะไรนะนะปัจจยอาราปิติเทเทนะ
<laughs> มึงดูหน้ากูแล้วกูใส่ก่อน
อาปัจจยาอาปัจติพี่หลังมึงพี่หลังมึงหลังมึงหลังมึง เฮ้ยมันหายไป
อ้าว
อ้อ
ลูก้าจะน้ำตาตกเลย หลังเหี้ยเลย You are not
หลังมีคนมองอยู่อ่ะมันมีไอ้หน้าม่วงเยอะมองมาอยู่อ่ะ อยู่ดีๆกูโดนแทนเฉย
<laughs> You are not alone. Stop the noise.
มา ที่เดิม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  นี่ยืนกลางนี่กัน
เราอาจจะเทคนิคเดียวกับวาเดนก็ได้
ขอเจ้าแม่ตะเคียน มารับ เครื่องบารมีเส้นไหวของโลก โอ้ย โอ้ยมึงจะเดินออกมาไหม ไหนก็ไหนละ ชอบมึง อุ้ยโหลดผี กูขอเถอะงอมาเกินไปกูจะหมดเลยไอ้สัตว์กูขอ ออกมา
<laughs> นั่นไง กัน
ไหนเออเห็นละเฮ้ยไอ้เหี้ย เอาวิ่งกูหมดแล้ว
วี
อยู่ตัวรอดอยู่ตัวรอดอยู่ตัวรอด
อย่าเลยมองด้านหลังนะอย่าเลยมองด้านหลังนะอย่าเลยมองด้านหลัง
ช่วยกัน
กูตกหลุมรักกูตกหลุมรักกูตกหลุมรัก
มันไม่ตามแล้ว
ไปแล้ว
ก็
หลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะ เอ้ยเอ้ยกูขาช้ากูขาช้าขาช้า ตะคริวแดกตะคริวแดก
มัน ตายไปแล้ว
ยังอยู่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  ลิงกำเริบลิงอาการลิงกำเริบสี่ซีซ่าซีซ่าซีซ่าไม่ชอบผี
ยังช่วยไม่ได้
ไปไหนแล้ววะ
อย่า โอ้ยกู
มันไปไหนแล้ววะ
มันมาหากูก่อน มัน
อ้าวเออเออเออ
เอา มานี่มาเดี๋ยวกูฆ่ามันเอง
ปล่อยกูปล่อยกู
ไปแล้ว
มันยังไม่ไปจอกูยังมืดอยู่เลย
หนีอีก มันหายไปแล้วกูทำไม
ไม่ตายกูตายเองนะ
เอ้ยมันตามกูอยู่ไหมกูไปช่วยแล้ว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 
ไม่ตายกูตายเองนะกูใจแกะดำนะกูตายกูตายเองนะ
ไม่อย่าพี่เดี๋ยวกูฆ่ามันเองพี่ มองหัว มองหัวมองหัว
โอ้ you are making much noise.
มึงรู้ไหมตะเกียไอ้เหี้ยนั่นน่ะวิ่งเข้ามาเว้ยทุบประตูบ้านตัวเองไปแล้วก็วิ่งเข้ามาหากูแล้วมันก็ต่อยหน้ากูหนึ่งทีแล้วต่อยหน้ากูหนึ่งทีแล้วรถลึงหัวใจเลยไปแล้วมันก็หายไปเลย
โคตรลิงอ่ะ
มันต่อยมันมาต่อยหน้ากูแล้วมันก็มันต่อยหน้ากูแล้วมันก็ว้าไปหามึงอยู่ไอ้เหี้ย
ลิงอ่า behind you เออกัน
ไม่กูไม่สน โหมั้งกูก็พี่
กูได้ยินเสียงกรี๊ดมันถึงนี่เลย <laughs> ผีเกย์